ถ่ายให้ โอ้มันกระจืนโพด ป้าได้หอนเงินขามาหับว่ะ มันจืนพี่น้อง
พ่อเอามะม่วงเอาอย่างมาน่ะเขาไปทางไหนลูก
นี่ครับพ่อ
ครับครับ
อืม เส้นทางศิลปินอีกแล้ว ไปแล้วค่ะ มาพบกับพ่อคนมาติดต่องานพอดีค่ะ
ไอ้เราสิมาจ้างไปอุบล
เหรอวะคะ
เดี๋ยวยังบ่ทัน เบิ่งจังได๋จะเบิ่งให้ผมด้วยครับ ครับครับครับ
ล่าสุดหุบหม นอดอะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ซอกำลังเข้าคลินิกปลูกผมนะคะ <laughs> กราฟละเท่าไหร่ล่ะคะ
เอา
เราคักแท้
บูลลี่สเตชัน
สวยมาก
เดี๋ยวนี้เขาไม่ปูกี้กันแล้วนะ
อะไรบูกี้อะไร เออทำสวยจังเลย เพราะคอยเปลืองสีดำแต่นี่อันคอยเฮ็ด มันหลายแห้ง
มันไม่ต้องใช้เยอะเลยถ้าคนทำเป็น
เหรอ ก็มีสั่งน้อย ซอยก็แต่งหน้ารอแล้วนะคะซอยยกอามาคลิปมานะ
คลิปนี้
พี่น้องโมเนี่ยซอยยกบ่อคลิปไม่ค่อย บอดเพิ่นไปหับซอ บอด
เจ้าคอยบอกว่าจะไปค่าอยากน้ำเลขคอยบอกว่าสิเจ้าก็ไปอยากน้ำเลขเด็ด
ครับแฟนคลับ เพิ่นอยากให้คอยไล่สดไล่หยังไงเบิ้งก็ไล่สดให้เบิ้งนะเนาะ200 200จะกินแล้วนะคะ
ขึ้นไปสักสองซ่องไปเลยมือได้ตากแดด
บอก
อะไรเนี่ย
กาแฟ
เอ้า
บอดเขาว่ารถบ่แค่ตะลุบแซ่บๆประสัน เอออ๋อเห็นคือจังอยู่ในโทรทัศน์เลย เออ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ในเพจนะ สวัสดีค่ะ
เอา เพจได้ปะเนี่ยเจ้าอะไร
เพจแอนออดีแฟนเพจแอนไม่ได้ไลฟ์ในไอจีแล้วเปลี่ยนใจ
โอ้ย วังหนึ่งนี่เพิ่นว่าเพิ่นสิไล่กัน เพจโอ้ไล่อันนั้นพี่น้องอันนี้ก็ว่าไล่แฟนเพจนะคะ
หน้าสดแล้วผิวสดมาก
อืมสดมาก
จริง ๆแต่ว่าวัน3 วันที่ผ่านมาแบบผิวแอนแห้งมากแล้วแบบ แย่มาก แต่ว่า
มีตัวช่วยเหรอ
มีตัวช่วย
มีตัวช่วยที่ดี
ตัวช่วยในการกินและตัวช่วยด้านนอกและด้านใน
อ๋อ
เอา
เออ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 
อะไร อีหยัง
อีหยังตัวช่วยด้านนอกด้านในอีหยังเออเออพี่น้องคิดเบิ่งเอาอู้หมู่เจ้าคิดเบิ่งเอา
อีหยังเอา อีหยังเอามุเจ้าเอา เอา
เออเดา ลูกบ้านคิดดีไม่ได้หรอก
คิดได
ไม่ได้
้ คิดดีๆให้ได้ อย่าเป็นคนเหมือนพี่แจ็คกี้คิดอะไรไม่ดีหรอก
อ้าวคิดดีตลอดเวลา
จริงเหรอ
มีแต่ลูกบ้านนั่นแหละคิดไม่ดี
สวัสดี 5,400 คนค่ะ
ป๊าดหา1,400ไล่เพราะว่า2 นาทีอยู่ โอ้
ตรงไหมเนี่ย
เช็คโทรศัพท์
ตรงมาก
แต่ว่าในนี้มันดูเหมือนไม่ตรงเลย แม่พร สวัสดีค่ะ
ตรงอยู่ข้างนี้ยังไม่ปลูกผมไง
กำลังดึงอันนี้ไง
เออ นายช่างนะคะ
ก็ตรงเลย
ซอเราก็เตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้ว คลิปวะ
อะไรหนูจะถ่ายคลิปเขา ก็กินอะไรดี
แกสิคะรออะไรอ่ะ
พี่เจด
เออ เออเอาเบี้ยวกับเบี้ยว
พี่แจ๊ค
อะไรมา
เนี่ยซอเขาไลฟ์ให้ที่จะถ่ายถือให้เขา
เอา
ซอ
เออ
ก็ถ่ายอยู่นี่ไง
มานั่งถ่ายคลิปตัวเอง
เอาแล้วคันถ่ายให้แล้วเราสิอ่านคอมเมนต์เห็นติเนาะ
มาเติมพลังบวกนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่นิวพลังบวกค่ะ เขาใหายสายาเด หมูกระทะพลังบวก ตลอด ไอ้ขาวเพราะออร่าดีพี่ที ไม่มาดูแลเลย ไม่มาดูแลบอสเลย
มี
เอาผู้ใดก็ได้กินน้ำกันซ่าแล้วนี่
เอาว่ามีผู้ใดกินค่ะเอาผักก่อนเด้อตรงไหม
โอ้ยโอ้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 
เช็คก่อน
ซอยยกกินน้ำกันซ่าพี่น้อง
ไม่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 
น้ำกันซ่ายันมี ตอนนี้เราก็ ไปดูบอสก่อนนะคะว่าบอสทำอะไรอยู่ บอสเราก็แต่งหน้านะคะ มือนี้บอส makeup เองเลยนะคะ เห็นไหม แม่ผ่องมาจากสวีเดน มาให้กำลังใจลูกชายนะคะวันนี้แม่ผ่องมาให้กำลังใจลูกชายเลย น้อยจะพร้อมทำการแสดงแล้วนะคะ บอสคอยแต่งงานอย่างเงี้ยมัน เก่งบอมันจะว่า
โอ้
สีคอนแทคสีนี้สวยมากเลย
โอ้ แล้วใส่สบายด้วยเด็
สีคอนแทคสวยมากเลย
แบรนด์ทำไมมี4 ขวดเนาะ กินยังไงเนาะของบอส2 อันของซอส2 อันเนาะ
เนี่ย
หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยและแอนอรดี
เอาก็ถูกต้อง
ไม่เอียงหรออันเนี้ย
มันเอียงเหรอ
แต่ว่าอันนี้เอียง
เอออันนี้เอียง
เอาเอียงวะ
แต่ว่าเมื่อกี้ที่พี่เจนทำตรง
นี่เหรอ หากลางหัวโยพี่น้อง
<laughs>
กลางคือตรงไหนอ่ะ อ่ะเอออันนี้ตรงแล้ว
ว้า ไฟแต่งหน้าเขาว่ามันโคม เพราะว่ามันโคมร้อยเขาเจียวโคมมาปล่อยมือออกเขาพรรษา ที่ไหนไฟแต่งหน้านะคะ
กินออร่าดีกินตอนไหนก็ได้นะคะกินตอนที่เราสะดวก ไม่ว่าวันนี้ฝนตกแดดออกจะยังไงนะคะหน้าเราจะต้องเด้งฉ่ำแล้วก็ เราจะต้องไม่โทรมเรื่องสุขภาพผิวสำคัญคือวันนี้ตากแดดมากๆแล้วหนูก็ต้องกินเยอะๆเพราะว่า มันจะช่วยเรื่องผิว
นะครับ แล้วก็ทีมงาน ผู้บริหารทุกท่านทุกคน
วันนี้กินรส อะไรนะ
แคนตาลูป
แคนตาลูปก็จะใส่เมลอน
เอา หัวหน้าหอยผ้าวารถแคนตาลูปเนาะ
โอ้ยวันนี้ซอหยกจับน้ำแข็งให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือปังมาก มันรูเล็กเกินไป
หลายเดือนแล้วล่ะ ว่าโอ้ยโควิด มันมา
เดี๋ยวเรากินแล้วเดี๋ยวเราเช็คไปฝาก
พวกเรามา
พี่บอยกันนะคะ
ประมาณ3 ปี พวกเราก็ อยู่กันอย่างเหงาหงอย ไม่มีชีวิตชีวา
ขอบคุณค่ะ
นะครับแต่ละวันแต่ละคืนก็ดูแต่ข่าวว่าโควิดติดเท่าไหร่ติดเท่านี้นะครับท่านสาธารณสุขอำเภอก็
ส่วนปัง
โอ้ย
สั่งซื้อได้นะคะออร่าดีสั่งซื้อได้กับตัวแทนนะคะตัวแทนใครที่ดูอยู่นะคะฝากลิงก์ได้เลยนะ
ติดตามอย่างสถิติ ผมเองก็แทบจะเป็นบ้าไปบอกไปด้วย นะครับสุดท้ายก็ถือว่าเป็นโรคประจำถิ่น สบายนะครับเพราะช่วงนี้ก็ถือว่าผ่อนคลายแล้วก็เลยคุยกันกับทีมงานพวกเราทุก
ยอกล่ะพี่น้องวันนี้ยอก
ถ้าเขย่ากับน้ำเย็นมันก็จะแบบ
คน ทั้ง
มันก็จะละลายช้านิดนึง
เทศบาลกุดหินทั้งเทศบาลทุกเทศบาลแล้วก็อบตบอกว่าอ่ะ
ให้ ชงกับน้ำอุณหภูมิห้องปกติแล้วก็น้ำเย็นเท่านั้นนะคะ
เราคืนความสุขให้กับพี่น้องยากจน
น้ำห่อนยัดตักยัดซ่องนะพี่น้องเด้อ
อย่างแท้จริง ก็เลย
น้ำห่อนบ่ได้ดิ
ได้มีการประชุมและก็จัดงานแห่เทียนเข้าพรรษากันในวันนี้นะครับ
คิดฮอด ตัวจริงน่ารักจริงหรือเปล่าคะ
แต่ละขบวนยิ่งใหญ่จริงๆโอ้โหขบวนยาวเป็นกิโล แต่ละขบวนนะครับผมออกมาจาก
เนี่ย คุมอ้วนได้ไหมช่วยในเรื่องของน้ำหนักอยู่นะคะใครที่คุมน้ำหนักอยู่ช่วยได้นะมันทำให้อิ่มเร็วขึ้นนะคะ
นู่นผม ไปส่งท่าน รองผู้ว่า นะครับเสร็จแล้วก็ออกมา
อิ่มนานขึ้น
2 ทุ่มกว่า
เพราะว่ามันเป็นโปรตีน
ขบวนสุดท้ายเพิ่งไปถึงโรงเรียนเขาวง
กินแทนมื้อเย็นได้เลยนะคะ
พิษนะครับกลัววิทยาคาร
อันนี้ก็ซ้ำ บ่ได้กินข้าวแลงอีกเด้
เพราะนั้นก็ถือว่าพี่น้องชาวอำเภอเขาวงให้ความร่วมมือ อย่างยิ่งอย่างเต็มที่ครับปรบมือกับพี่น้องชาวเขาวงด้วยครับโอ้โหสุดยอดขอบคุณอย่างยิ่งเลย แล้ววันนี้ค่ำคืนนี้ก็ไม่อยากจะให้เสียเวลาพี่น้อง ความสุขขนาดฝนฟ้าตกขนาดนี้พวกเราก็ยังกางร่มดูหมอลำเพราะ
อร่อยค่ะ
ก็คือคนที่ถ่ายอยู่ก็คือกลืนน้ำลายตามแล้ว
ว่าเราไม่ได้ดูนานแล้ว นะครับวันนี้หมอลำ ใจเกินร้อย
มันหอมไง
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอ
อร่อยคือกาแฟหนูชอบรสกาแฟ
ไม่
ให้
อร่อย
เชื่อเอามาชิมก่อน
พวกเราได้มีความสุข
ไม่ให้พี่แจ็คกี้ไปแล้วพี่แจ็คกี้ให้ไปอย่างละสอง
ความสนุกสนาน กันอย่างเต็มที่
<laughs> อย่างละหนึ่ง
ไม่ต้องกังวลนะครับ
อย่างม่วงๆให้อย่างละสอง
เพราะว่า
อย่างละ
แสดง
ผมจัด
หนึ่ง
ว่ายังไม่กิน
กำลัง
กินหมดแล
รักษาค้วามปลอดภัยมา
ว
กินหมดแล้วก็ต้องซื้อไงคะ
เต็มกำลังร่วมกับทาง
กินหมดแล้วยังไม่กินอันทดลองเลยเอ้ยกินแต่อันทดลองยังไม่ได้กินของจริงเลย
สถานีตำรวจภูธรทางพระจักร ประมาณ 300 กว่านาย นะครับ
อืม
พี่น้องไม่ต้องกังวลในเรื่องของความปลอดภัย ถ้าใครยึกยักก็ ทีมงานประกบ
โอ้ย ทำไมเห็นคือปอบไม่หันเนาะ
ตัวต่อตัวอยู่แล้ว
เออ
นะครับ
ปอบหยิบ
บอกไม่ยังหัน
ให้สนุกสนานกันให้มีความสุข
ไม่หันแล้วเป็นปอบ
ผมอยากให้พี่น้องชาวเขาวงและก็พี่น้องชาว
เขาเลยเห็นว่าปอบไม่หัน
ต่างอำเภอที่
ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะคะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอก
มาชมงาน รวมทั้งทุกท่านทุกคนนะครับได้มีความสุข
จริงๆไม่ได้กลัวฝนกลัวอะไรเลยแต่ว่าคือ
ทุกท่าน ครับ
นี่เด้อทุกคนให้เราเด้อเนี่ย
ตอนนี้ได้เวลาเป็นสมควรแล้ว
โอ้ยขอบคุณค่ะอันนี้รสอะไรล่ะคะ
ครับผมขอเชิญการ
กาแฟค่ะ
กาแฟล่ะโอ้ยโอ้ยคือ
แสดง มหรสพ
ที่เจ
ในงาน
มันอันนี้อยู่
บ่มีแก้วส่งกินเนาะแต่ว่า
แห่เทียนเข้าพรรษาของอำเภอเขาวง
จริงๆไม่ได้กลัวอะไรกลัวอย่างเดียวคือกลั
จังหวัด กาฬสินธุ์ประจำปี 2565 ณ
วไม่สบาย
บัดนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกคนครับ
ได้กาแฟมาแล้วหนึ่งซองนะคะ แจ็คกี้ได้มาแล้วนะคะ
มาขอแต่น้ำเฮาเว้ย
คือบ่มีน้ำส่งใส่ส่งใส่หยังบัดนี้ซ้อ
ห้องใส่ขวดเลยจ้าขวดน้ำ
โอ้ <laughs>
เออบอกไปสิจวง
อุ้ยอีจวงคือว่าคักแท้พี่น้อง
สวยค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
9,100
9,100ค่ะ
ขอบคุณดาวด้วยนะคะ ดีอยู่ค่ะ อุ้ยเจ็บ
เอา
เจ็บไหม เจ็บค่ะ ที่แรกมันเหมือนจะได้อะ จริงๆทรงแบบเนี้ยคือทำยาก
มันเข้ากับหน้าด้วยแหละ
ดูเหมือนจะง่ายแต่ยาก ไม่มัน ช่วงนี้เทรนแบบทรงแบบนี้กำลังมา เพราะว่ามันทำแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน เข้าได้กับทุกชุด
บอกแต่ว่าคนเห็นงามกับงามคนเห็นบ่งามกับบ่งามเลย ทรงผมมันเลือกหน้าคุณอยู่นะ
แจ็คกี้หยิบโทรศัพท์ไว้หน่อย 9,300กินข้าวหรือยัง
ไม่กินเพราะกินออร่าดีแล้ว
ไม่สักหน่อยแบบอยากกินตะบอกหุ่งอ่ะ
เออกระบอกเลยตำมาให้
ขอบคุณพี่ยุวดีนะคะขอบคุณพี่สุภารัตน์ด้วยนะคะ
สิกินตอนไหนล่ะ แจ้งนานแล้วพอติ
75 ดวง นี่มาทายตะกีบข่อยเบิ้งอยู่เด้อ
ลงเวทีนู่นละมั้ง
รอโกโก้อยู่นะคะ
ลงเวทีจะกิน
ขอบคุณพี่ไซซี ขอบคุณพี่
จบ
น้องแอนสวย ขอบคุณ
ไปเด้อพี่น้องบัดนี้
นี่กล้องสดเลยนะเนี่ย
บ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ซอก็จะแต่งหน้าแล้วก็ ขึ้นเวทีค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะอรชวนกำลังเตรียมอะไรค่ะ ขอบคุณนะคะ
ชาเขียวอร่อยค่ะ ขอบคุณพี่อาย